โอ้
โอ้นิ้ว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 
อ๋อ
เอ็งเก็บมาแค่นี้หน่อยแค่อมมึงอะ
ก็มันมีอยู่เท่านั้นน่ะถ้าพี่พูดมากหนูจะให้ป้าน้อยบ่นพี่ละ
บนเรื่องอะไร
หัวแข็ง ดื้อด้าน
อ้าวผมรู้เหรอ
พี่ก็ว่าแต่หนูดื้อนะพี่ก็ไม่ดูตัวเองเลย
ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้วะ
เรื่องจริงไงหนูพูดเรื่องจริงอะ
ทำไม
อ้าว ก็พี่ว่าแต่หนูดื้อ
เอ็งดื้อจริงๆอะ
พี่ไม่ดูตัว
ถึงมันจะไม่เยอะแต่มันก็เต็มถ้วยเลยนะถ้าอมเราเนี่ยดูดิ โธ่
พี่อย่าว่าเลยป้าน้อยถามหนูว่า อู้ได้แค่นั้นไงนะแล้วถ้าอมมีหลายต้นหนูบอกก็มีต้นละยอดแต่ป้าน้อย แล้วก็ต่อไปใช่ไหม
ทำอะไร
อย่า
อืม อย่า
ต่อไปเราจะเอาอันนี้ ข้าวเบื่อเขาเรียกว่าข้าวเบื่อ
เอามือ
ไปตำเหรอ
ใช่ ลงไป ลงไปแล้วก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็ตำ พอก่อน
หอมอ่ะ
ใส่
สงสารครกมั้งเธอ
ทำไมอะ
เล็ก
เล็กเหรอ
ระวังกระเด็นเข้าตานะ
พี่ทำอะไรเนี่ย
ช่างมาดูเลยนี่
มือวะ
พี่ดูพระดิ พี่ลองตำดิตำพี่ตำ
เฮ้ย อืม
ดูดูพระดิ
ยา โอ้โห
เห็นนะ
เห็นเห็นเห็น เห็นไม่ชัดเออชัดแล้วชัดแล้ว
ยา อย่ากวนได้ไหมเดี๋ยวให้มันตำเอง
พี่เอาไว้ในครกนะไม่ต้องเอาออกนอกครก
กูจับนี่จับหน่อยนะแป้งกระทุก
เหี้ย
เราน่าจะตำข้าวก่อนน่าจะที่แรกนะ มากล้ามป่งเลย เดี๋ยวเราจะเอาใบยะนางมาปั้นนะคะนี่เพื่อที่จะเอาน้ำมัน
โอ้เสียงไม่น่าจะแหลกเนาะ
ใส่น้ำอีก
แบตหมดหรือพัง
แบต
โอ้โห
แบตหมด
ขอเล่นบ้างดิ
ใส่น้ำอีก
แบตมันจะหมด
ชาร์จสองวันอะกว่าจะได้ใช้อีกทีนึงอะ
โอ้ดีจังละ
ดูดิ ทำแป๊บเดียว ถ้ามันเข้านะ
นะครับหนูหมุนก็เอียง ตะแคงเป็นอะไรเลย
นี่ตามเสร็จแล้ว
ปั่น
ล้างมือก่อน เดี๋ยวเราจะมาแกงหน่อไม้กันนะครับ เปรี้ยวน้ำ เทลงไป
หมด
พอก่อน ก็ใส่ นี่ที่เราตำ พริกหอม แล้วก็ข้าวลงไป
ได้ไหม
ได้ปะล่ะ
มันมันได้เยอะแป๊บ
พอดีแกงเสร็จ
ถ้าได้ก็เอามา นี่เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ เพื่อความหอม เราเดือด
อันนี้คือแกงอะไร
แกงเปิด
แกงเปิดหน่อไม้
ใช่
อันนี้เป็นหน่อไม้หวาน
ไม่หวานนะเมื่อวานขมปีเลย เมื่อหนูจะเคี้ยวหายอ่ะ
เขาเรียกอะไรหน่อไม้หวานไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เห็นเขาชอบเรียก
นี่ก็เดือดแล้วนะครับ นี่ จนๆเลย เจ้มจนมาก เดี๋ยวเราปรุง รสกัน ชูรสเลยพี่ ผงนัวผงนัว นี้เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะเพื่อความแซ่บ โอเค
พอไหม ไม่เค็ม
ใส่น้ำปลาเลย เยอะ
พอยัง
ๆชิมก่อน นี่คือน้ำแกง เรายังไม่ใส่อะไรวะ รสชาติของเนื้อลงไป
ชิมจนอิ่มอ่ะ
ไม่เค็ม
ต้องเกลือช่วยเปล่า
อีกหน่อยนึง เค โอ โอเค ใส่ หน่อไม้เลย
เราจะใส่หน่อไม้เลยนะคะ
พระเอกซีรีส์ของเรื่อง
โอเค มันต้องมีใบมังอะไรนะชะพูด้วยปะ
มีเห็ดก็ได้ชะพูก็ได้ฟักทองก็ได้บวบก็ได้ ใครมีอะไรก็สามารถใส่ลงไปได้แบบผักเนี้ย แต่เราไม่มีไงมีชะอมอย่างเดียว แล้วก็ใส่ชะอมเลย
อันนี้เราจะใส่ชะอมเลยนะคะนี่ชะอมเยอะมาก จะกินไม่หมด ต้นรับ ใส่ถ้วย
อ่า เอารถน้อยใครว่างรถน้อยไปไหน
ร้อน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน อืมอร่อยอ่ะ
ยัง
เอาเหรอ
อืม
นี่
โอ้โหท่านประธาน
ดูกับข้าวนะคะ
ลงไป
อันนี้ไก่ทอดน่ากินมาก นี่ของใครเนี่ย
คนบ้าพกโทรศัพท์สามเครื่องสี่เครื่อง
เอ้า มีสามคนสี่คนถ้าจะโทรสามสี่เครื่องสิจ๊ะ ใช่ไหมคุณเป็นกะลี
ห้องเรามีเครื่องเดียวอะ
นะครับคนมีเครื่องเดียวแต่คนมีหลายคนไง
พี่อย่าพูดแบบนั้นนี่คนอื่นเข้าใจผิดหมด
โอ้ยใช่ไหมเดี๋ยวเขารู้คนหลายๆคนรู้หมดเหรอ
เขารู้หมดแต่เขาทิ้งหนูไปหมดเลย
อืมไม่กินหวาน
ชิมไม่เฉยไง
อืม
ก็ถ่ายคลิปไง
อืม คือชิมไก่เฉย
ปกติพี่ก็กินไก่ใช่ไหมเห็นพี่ชอบไปกินในน้ำ
อืม
ปกติเองชอบกินตีนใช่ไหม
อืม
ตีนพี่เนี่ย
มันหอมมันหอมปลาร้าดิ
พูดถึงอย่างเงี้ยแล้วใส่หมูเพิ่มได้ไหม
ได้
ใส่ได้แล้วแต่จะกิน
สำหรับคนไม่กินไก่เอ้ยไม่กินหน่อไม้นะพี่ อืม
ร้อน
อืม
อืม ก็ อร่อยอ่ะ ฝีมือคนปั่นใบยะนางดี
รีบรีบกินปะ
ไหม
ง่ายไปทำงานไง
นอน
อืมน่องไก่
อืม น่องไก่
อืม หน่อไม้
เนื้อเยอะ
อืม หน่อไม้เนี่ยกูไม่เนื้อมันกระดูกเลย คุยโทรศัพท์แป๊บเดียว ผ่านไปสองน่อง
อืมกำลังกินแซ่บ
อืม
ถ้าพี่พี่คุยอีกนะหมดน่ะ
อืมใช่หมดเนี่ย ไม่รู้แล้วทำไมให้ตักข้าวน้อยๆอ่ะ ไม่กินกลับ
อืมอิ่มละ อิ่มละไปทำงานดีกว่า
อืม
วันนี้มีงานแมคโคร
อืม
ไปดูแมคโคร
อืม เดี๋ยวพี่ไปนอน
อืม
ฉันตกไปเที่ยวเล่นดีกว่างั้นอ่ะ
อืม ไปละบ๊ายบายข้าวหมดแล้ว